The Hero คนต้นแบบ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ วันนี้ฮีโร่ของเราก็คือคุณกฤษฎินสุวรรณบุปผาหรือว่าพี่เก่งนั่นเองนะคะแหมพี่เก่งเมื่อครู่เล่าให้ฟังแล้วว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เข้าไปอยู่ในทีวีแล้วก็ทำงานในทุกๆอย่างจนที่สุดแล้วมาเป็นบรรณาธิการข่าวกีฬานั่นเองนะคะแต่ทีนี้ก็มาถึงจุดหักเห
ครับ ครับ
ทุกคนทราบกันดีว่า ไอ ที วี ในที่สุดแล้วก็ไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือ ไอ ที วี เนี่ยต้อง ต้องขออนุญาตให้เครดิตกับทางสถานีนิดนึงว่าเด็กหรือว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน สมัยเด็กๆเริ่มทำงานด้วยกันเนี่ย เขาจะทุกวันนี้ยังเจอกันอยู่แล้วก็คุยกันอยู่เสมอว่า ไอ ที วี เนี่ยเหมือนกับโรงเรียน ไอ ที วี เพราะว่าฝึกนักข่าวรุ่นแรกที่เข้ามารุ่นสองรุ่นสามเนี่ยจากศูนย์เลย
ค่ะ
เรียนเขียนข่าวอ่านข่าวทุกอย่างทำหมดตัดตรงตัดต่อ แล้วก็สอนให้คนเป็นนักข่าวจริง แต่ว่า สิบ ปีที่ผ่านมาผมเนี่ยอยู่กับ ไอ ที วี ก่อนที่ ไอ ที วี จะเลิกกิจการนะฮะ ผมก็ลาออกมาก่อน
ค่ะ
สอง ปี
อ๋อ
ไม่ได้อยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
ตอนนั้นที่ตัดสินใจออกมาก็เพราะว่าอยากจะมีบริษัทของตัวเอง อยากจะทำอะไรของตัวเองแล้วล่ะ คิดว่าเราสะสมประสบการณ์ มี มี มีวิชาพอ พอตัวละ ก็ออกมาเปิดบริษัทสยามอินเตอร์วิชั่น
สยามอินเตอร์วิชั่น
นะครับ ครับ
ทำอะไรคะพี่
ทำผลิตรายการกีฬานะฮะ แล้วก็จัดอีเวนต์
อืม
แล้วก็หลักๆก็มีการจัดกอล์ฟอีเวนต์เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ คือเราไปคุยกับทางรู้จักแหล่งข่าวพรรคพวกต่างๆเนี่ย เขาก็บอกว่าเออทำไมไม่ลองจัดล่ะ ห้างร้านบริษัทหลายห้างตอนนี้ต้องการคนที่จะมา run กอล์ฟอีเวนต์นะ อยากจะมาจัดแล้วก็เออ คนนู้นก็พูดเรื่องเกี่ยวกับจัดกอล์ฟ เพราะว่ามันกลายเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เข้าถึง เข้าถึงตัวตลาด
ค่ะ
นะครับ คนเล่นกอล์ฟเยอะมาก ผมก็เลยบอกว่าเออ นั้นเราลองมาจัดบริษัทสักบริษัทหนึ่งทำรายการกีฬาด้วย แล้วก็จัดอีเวนต์เกี่ยวกับกอล์ฟไหม ก็ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ก็เลยออกมาตอนแรกก็ทำ ไอ ที วี ด้วย แล้วก็แบ่งเวลามาทำบริษัท แต่สุดท้ายมันทำสองอย่างไม่ได้ มันก็เลยต้องออกมาเต็มตัว
ก็ทำบริษัทเต็มตัว
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็พักงานของการเป็นผู้ประกาศและนักข่าวไปโดยปริยาย
ใช่ ครับ
แต่แล้วก็กลับเข้ามาสู่วงการนี้อีกครั้งได้ยังไงคะ
คือหลังจากที่มา set up บริษัท สอง ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องลงมือทำเองทุกอย่าง พอเซตทีมได้ปุ๊บ มันก็พอจะแบ่งเวลาได้แล้วล่ะ บวกกับช่วงนั้น ทางช่องสามเนี่ยติดต่อไปว่าสนใจไหม เขายังต้องการบรรณาธิการข่าวกีฬาของทางช่องสามที่จะเข้ามาดูงาน คือบรรณาธิการคนเดิมคุณธัญญวงศ์นาคเนี่ยก็บอกว่าจะไปดูเรื่องของ บี อี ซี เทโร จะย้ายไปทำทาง
ค่ะ
บี อี ซี เทโร ซึ่งปัจจุบันคุณธัญญะก็เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล บี อี ซี เทโร นะฮะ ไปทางนั้นเต็มตัวก็เลยอยากจะให้คนสักคนหนึ่งเข้ามาดูเป็นบรรณาธิการข่าว ผมก็บอกว่าเออก็สนใจนะ เพราะว่าตอนนี้บริษัทผมมันก็ settle แล้ว แต่ว่าก็ต้องคุยกับทางสถานีว่าเออผม ยังมีพันธะเกี่ยวกับบริษัทอยู่นะ เราจะแบ่งเวลากันยังไง ก็คุยกับทางสถานีทุกอย่างก็ลงตัว
ค่ะ
ก็เลยเข้ามา เอ่อ สามปีแล้วฮะ ปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว
ปีที่สามแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นบก.ข่าว
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันยังมีการพากย์กีฬาสำคัญสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ก็รับ รับภาคกีฬา เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นกอล์ฟที่ถนัดก็คือกอล์ฟนะฮะ กับทาง Golf Channel แล้วก็ทาง True Vision
ค่ะ
แล้วก็การที่เข้าไปอยู่ในวงการกอล์ฟตอนนี้ก็เลยแบบเกือบๆจะเต็มตัวแล้วล่ะ เวลาว่างอะไรเราก็มีก๊วนเพื่อน
ตีกอล์ฟเองด้วย
อ่า ดารานักร้องนักแสดงหรือคนในวงการหรือว่าเพื่อนกลุ่มที่นักเรียนที่เรียนมาก็มีหลายก๊วนที่เล่นกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็ ก็ ก็สนิทสนมกัน แล้วก็กลายเป็น มัน มันกลายเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ เอ่อ ทำให้เรารู้จักคนมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้กลับไปสู่เป้าหมายดั้งเดิม
ครับ
ในแง่ของ connection
ครับ
สิ่งที่คาดหวังไว้เมื่อตอนที่จบออกมากับณวันนี้เนี่ย
ครับ
มันตรงกันมันพอดีกันหรือยังคะ
มัน มันเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชีวิตของเรา คือเราตั้งใจจะทำงานลักษณะเกี่ยวกับธุรกิจกีฬาเนี่ยเต็มตัว เอ่อ แต่ว่าทุกวันนี้พอมาทำข่าวเนี่ย มันเริ่มอินกับข่าว แล้วมันก็มีเรื่องของ เอ่อ วิจารณญาณในการทำข่าว แล้วก็จรรยาบรรณของการทำข่าว
ค่ะ
หลายๆเรื่องที่มันเอาธุรกิจส่วนตัวเข้ามาผูกกับการทำข่าวไม่ได้นะฮะ มันก็ทำให้ เอ่อ เราต้องปฏิเสธหลายเรื่อง
ค่ะ
ที่ ที่เราจะต้องทำนะฮะ ก็ต้องชั่งใจอะว่า เอ๊ะ สุดท้ายเรา เราคือใคร เราต้องการอะไร
ค่ะ อืม
นะฮะ แต่ผมก็ยังยึดไว้อย่างหนึ่งว่า อย่างน้อยเนี่ยเราทำงานแล้วก็ยังอยู่ในสายกีฬานะ ยังได้ทำเรื่องกีฬา
ค่ะ
ถึงแม้มันจะเป็นงานข่าวงานอะไรก็ตาม เราก็ยังทำในสิ่งที่เรารัก คือเด็กๆเนี่ย คุณแม่เคยแบบถึงกับร้องไห้เลยลูกชายไม่เรียนหนังสืออะ เล่นกีฬาอย่างเดียวอะไรเงี้ย สอบมาเกรดเฉลี่ยยังไม่ถึงสองเลย ทำไมมันเละเทะอะไรอย่างงี้
แม่เครียด <chuckles>
เออ แล้วก็แบบเกเรียนแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่เรียนหนังสืออะ
แต่เล่นกีฬา
เราไม่ใช่นักเรียนแต่ว่าเรา เราเราชอบ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เกเร
ไม่เกเรแต่ว่าไม่มีเวลาให้กับการเรียนเท่าไหร่ไปโรงเรียนก็คือไปนั่งรอเมื่อไหร่ระฆังจะเลิกไว้ไปเตะบอลให้ดีอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ค่ะ
ก็แต่ทุกวันนี้ก็บอกแม่นะบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี้ยเรา เรา เราตื่นนอนเราไม่อยากแบบไม่อยากไปเรียนเลยอะ แต่ทุกวันนี้หลังจากเรียนจบอะตื่นนอนไม่มีวันไหนที่แบบไม่อยากไปทำงานเลย รู้สึกว่าตื่นนอนแล้วรู้สึกว่าเออเราได้ไปทำสิ่งที่เรารัก
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราชอบ แม่ก็บอกว่าเออเนี่ยแกพูดเงี้ยเหมือนฉันยกภูเขาออกจากอกฉันเลยว่ะ คือพ่อแม่ทุกคนก็
<chuckles>
ก็บอกว่านี่คือเหตุผลที่ไม่อยากฟอร์สให้ลูกเป็นอะไรใน ในใจของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเป็น
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเรียนมันก็อยู่กับเราถึงเท่าไหร่ยี่สิบต้นๆ
อืม
แต่ว่างานเนี่ยเราต้องทำไปตลอดชีวิตอะ
ใช่
เราก็ควรจะแฮปปี้กับสิ่งที่เรา สิ่งที่เราทำ
พี่เก่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมีหลายคนติดตามรายการอยู่แล้วก็อาจจะชอบกีฬา
ครับ
สังเกตว่าน้องๆเด็กไทยของเราชอบเตะบอลนะคะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยอยากเป็นเหมือนพี่เก่ง
อือฮึ ครับ
ต้องถามพี่เก่งตอนนิดนึงว่าจริงๆแล้วการทำอาชีพหรือว่าหน้าที่แบบนี้เนี่ยมันมีอุปสรรคไหม มันมีความยากง่ายไหม แล้วทุกคนหรือเปล่าที่จะทำได้
ครับเอ่อทุกวันนี้กระแสฟุตบอลเนี่ยแรงมากฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลยุโรปต่างๆแต่ผมอยากจะให้น้องๆที่สนใจกีฬาเนี่ยสนใจกีฬาจริงๆนะลองนึกดูว่าฟุตบอลไม่ใช่กีฬาของคนทั้งโลกมันยังมีอะไรเยอะแยะที่แบบมันแตกออกไปอ่ะซึ่งได้รับความสนใจน้อยมาก
ค่ะ
คนที่จะเป็น sportman sportswoman เรื่องกีฬาคนที่เป็น expert เรื่องนี้เนี่ยมันควรจะรู้ครบทุกเรื่องถ้าถามผมว่าผมเป็นอะไรรู้รู้พิเศษอะไรเรื่องไหนเนี่ยผมบอกว่าผมไม่รู้สักเรื่องน่ะที่เจาะลึกไปลึกๆเนี่ยแต่ว่าผมสามารถคุยกับทุกคนได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอฟ แอล เอ็น บี เอ ทางฝั่งอเมริกานะฮะหรือว่าจะเป็นกีฬาแบบพวกเบสบอลก็คุยได้ตามฟุตบอลอังกฤษก็ก็รู้เรื่องอะไรเงี้ยคือคือเราเรา
อืม
enjoy ที่จะดูกีฬาหลายๆชนิด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมเคยคุยหลายคนเขาบอกว่าเนี่ยอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นผู้ดำเนินรายการผมชอบฟุตบอลมากเลยผมจะบอกน้องคนนั้นบอกว่ามันไม่ใช่มีฟุตบอลอย่างเดียวนะมันมีหลายอย่าง
มีเทนนิส
วิธีการใช่
มีกอล์ฟ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย
ฮอกกี้
เดี๋ยวนี้ตลาดของของผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาเจาะลึกลงไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้บรรยายอะไรเนี่ยคุณไม่สามารถบรรยายกีฬาถ้าจะเอาดีเนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม ชนิด
ค่ะ
เพราะข้อมูลมันเยอะมากอะ
อืม
ถ้ายกตัวอย่างอย่างรุ่นพี่พี่เอกราชเก่งทุกทางหรือพี่สาธิตซึ่งเป็นผู้บรรยายแล้วก็ผู้ประกาศข่าวที่ช่องสามด้วยกันเนี่ยทั้งสองคนเป็น expert เรื่องของฟุตบอล
ค่ะ
แล้วเราจะไม่เห็นสองคนนี้ไปทำหน้าที่อย่างอื่น
ค่ะ
เช่นไปบรรยายเทนนิสไปบรรยายอะไรพวกนี้มันจะมันจะภาพมันจะไม่ใช่
อืม ค่ะ ต้องให้ชัดเจน
position จะต้องแน่นอนแต่อย่างผมเนี่ยผมวาง
ค่ะ
position ว่าโอเคเราเป็นผู้ประกาศ
ค่ะ
เราเป็นนักข่าว
เราต้องรอบรู้
เพราะฉะนั้นเราต้องรอบรู้อาจจะไม่ลึกทุกเรื่องเหมือนเขาแต่ว่าเราต้องรอบรู้ทุกเรื่อง
อีเวนต์อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าจะมีเรื่องอะไรที่เราสามารถบรรยายได้คุยได้เป็นคุ้งเป็นแควแล้วก็เจาะลึกลงไปได้ก็จะเป็นกอล์ฟซึ่งเรารับหน้าที่บรรยายอยู่
โอ้โห ถ้าเกิดถนัดด้านกอล์ฟแบบนี้ในประเทศไทยแล้วก็ในเอเชียเองบางทีก็มีอีเวนต์กอล์ฟใหญ่ๆนะคะ
เยอะมากครับ
เจอไทเกอร์วูดส์หรือว่าเจอใครยิ่งใหญ่ของโลกบ้างไหมคะ
ไทเกอร์ที่เคยเจอเคยเจอครั้งหนึ่งสมัยเขา turn pro ใหม่ๆแล้วก็มาเล่นที่เมืองไทยนะฮะก็โอ้โหแต่เข้าถึงตัวยากมากแต่เขาให้เวลาสัมภาษณ์เราห้านาทีก็เข้าไปนั่งคุยกับเขาก็ก็รู้สึกว่าสิบกว่าปีที่แล้วเขาก็เป็นคนที่ เป็นกันเองนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังไง
เจอเรื่องกิ๊กสาวไปนี่
โอ้โห มันมัน มันทำให้
เสียศูนย์เลย
อ่า แต่ผมคิดว่าเรื่องการตลาดที่เขา ที่เขาเป็นที่จับจ้องของทุกคนในโลกเนี่ย ทำให้หลายๆคำถามที่เราถามเขาเนี่ย เขาจะตอบได้แค่พื้นๆ
อืม
คือคนที่จะมาตอบระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ย เขาจะไม่ลงอะไรลึกให้มันมัดตัวเอง
ค่ะ
เขาก็จะตอบแค่ โอเค yes no แล้วก็ชอบอะไร basic ต่างๆบางที
ง่ายๆไม่เดี๋ยวคนไปตีพิมพ์ข่าวต่อ
บางทีเราตั้งคำถามไปเรารู้แล้วว่าจะตอบอะไร แต่เราก็ต้องตั้งคำถามไปอ่ะ
<laughs> ค่ะ นอกจากไทเกอร์วูดแล้วมีใครอีกไหมคะ
เออ นักกอล์ฟก็จะมี เออร์นี่ เอลส์ อดัม สกอต นะฮะ นักกอล์ฟเอเชียของเราก็คุณประหยัดคุณธงชัยก็สนิทกันเป็นการส่วนตัวกับครอบครัวอยู่ด้วย
ค่ะ
เคยไปทำข่าว เคยคุย เคยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปีที่แล้วมีโอกาสไปเดินตามคุณธงชัยเล่น The Master ที่ ที่จอร์เจีย
ค่ะ
เป็นความฝันเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากไปสนามออกัสตา ซึ่งเป็นสนามที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ทุกคนอยากไป นักกอล์ฟอยากไป นักข่าวอยากไป
แล้วก็ได้ไป
แล้วก็ได้ไป
พูดถึงครอบครัวกันบ้างดีกว่า
ครับ
ปัจจุบันพี่เก่งก็แต่งงานแล้วนะคะ
ครับ
แล้วลูกน้อยน้องนิดา
ครับ
มีเวลาพานิดาไปเที่ยวไหนดูแลกันยังไงบ้างคะ
ก็แบ่งเวลากันลำบากนะฮะ เพราะคุณแม่ก็เป็นนักข่าวเหมือนกัน
อ่านข่าวช่องเจ็ด
อ่า เจมอยู่ช่องเจ็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาก็จะต้องคุยกันก่อนละว่าใครจะสลับดูลูกนะฮะ แต่ก็บริหารจัดการได้ วีคเอนจะมีหนึ่งวัน วันอาทิตย์เนี่ยจะอยู่กับเขา
ห้ามไปไหนเลย ห้ามรับจ็อบ
ใช่ ทั้งคู่
<laughs> ทั้งคู่
ทั้งคู่จะอยู่กับเขา แล้วก็พาไปเรียนดนตรีนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานา ก็พยายามจะดูว่าเขามีแววอะไร อยากจะให้เขาค้นพบตัวเอง บอกว่าเนี่ยเรา เรารู้ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างน้อยมันต้อง มันต้องค้นพบตัวเองอะตั้งแต่ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุน
ก็ปล่อยเขา แต่รู้สึกว่าเราอยากให้เขาลึกๆ
อืม
เราอยากให้เขา
อยากให้ทำอะไรอ่ะกีฬาอืม
ทำเรื่องกีฬา เอ่อ แต่ว่าเขาไม่มีแววเลย เขาจะแบบถ้าดูทีวี เราเปิดทีวีปุ๊บ เขาก็จะดูกอล์ฟอีกแล้วเหรอ ดู เอ่อ เทนนิสอีกแล้วเหรอ เขาก็จะดู เอ เอฟ กับแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นอาจจะเป็นแนวดนตร
ดูเดอะสตาร์อาจจะชอบดนตรี
ี ค่ะ <laughs> เอาละค่ะแหมวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมรายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ ทางรายการก็มีดอกไม้สวยๆ มอบให้จากมิสลิลลี่นะคะ ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เก่งมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกกับรายการเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เรามีนี่เลยค่ะ เป็น Bowling Complimentary นะคะ มาแจกให้กับ สิบ ท่านแรกที่ส่งข้อความมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ สิบ ท่านแรกจะได้ท่านละ ห้า ใบ ท่านผู้ชมต้องพิมพ์คำว่า The Hero คนต้นแบบนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสักนิดนึงค่ะ ก็จะไปเล่นโบว์ลิ่งฟรีได้นะคะ ที่ Blue O Rhythm and Bowl นั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ The Hero คนต้นแบบของเรานะคะ ใครที่อยากจะเข้าไปดูรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปดูได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ The Hero คนต้นแบบก็จะพบกับเรื่องราวดีๆมากมายของบุคคลต่างๆ ในแวดวงต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณกฤษฎินสุวรรณบุปผาในวันนี้ค่ะ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆเนี่ยคุณแม่เคยแบบถึงกับร้องไห้เลยลูกชายไม่เรียนหนังสืออะเล่นกีฬาอย่างเดียวอะไรเงี้ยสอบมาเกรดเฉลี่ยยังไม่ถึงสองเลย ทำไมมันเละเทะอะไรอย่างนี้เออแล้วก็แบบเกเรียนแบบไม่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 เรียนหนังสืออะ
แม่เครียด <chuckles> แต่เล่นกีฬา
เราไม่ใช่นักเรียนแต่ว่าเราเราเราชอบ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เกเร
ไม่เกเรแต่ว่าไม่มีเวลาให้กับการเรียนเท่าไหร่
อืม
ไปโรงเรียนก็คือไปนั่งรอเมื่อไหร่ระฆังจะเลิกไปไปเตะบอลให้ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แต่ ทุกวันนี้ก็บอกแม่นะบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี้ยเราเราเราตื่นนอนเราไม่อยากแบบไม่อยากไปเรียนเลยอะ แต่ทุกวันนี้หลังจากเรียนจบอะ ตื่นนอนไม่มีวันไหนที่แบบไม่อยากไปทำงานเลยรู้สึกว่าตื่นนอนแล้วรู้สึกว่าเออเราได้ไปทำสิ่งที่เรารัก
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราชอบแม่เขาบอกเออเนี่ยแกพูดเงี้ยเหมือนฉันยกภูเขาออกจากอกฉันเลยว่ะ <laughs> คือพ่อแม่ทุกคนก็ก็บอกว่านี่คือเหตุผลที่ไม่อยากฟอร์สให้ลูก เป็นอะไรในในใจของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเป็น
ค่ะ